الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنصر العائدين من عذاب أليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المرسل الأمين وعلى آله وصحبه أولي الفضل المبين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องอาลีจุมัต ที่เป็น ในนามของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และรอซูลที่รักและเคารพยิ่งทุกๆคน เราทุกคน มีหน้าที่จะต้องยืนหยัดอยู่บนความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปจนกระทั่งจวบชีวิตของเราจะสิ้นสุดลง นั่นคือหน้าที่หลักของพวกเราทุกๆคน พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และจะเดินรอยตามรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราทุกคนอุตสาหะ เราทุกคนอุตสาห์พร่ำ ค้นหาในเรื่องความดี เพื่อที่จะเก็บไปเป็นเสบียง ไปเป็นค่าใช้จ่ายในวันอาคิเราะห์ของเรา นั่นคือเจตนา นั่นคือเป้าหมายหลักของพวกเราทุกๆคน ฉันอยากจะเรียนกับพวกเราทุกๆคนว่า มักซัดแห่งความดีของพวกเราทุกๆคน ครั้งแห่งความดีของพวกเราเฉพาะตัวของพวกเราทุกๆคน ที่เราอุตส่าห์ได้สะสมอุตส่าห์ได้พร่ำทำอุตส่าห์ได้เก็บหอมรอมริบไว้ เพื่อจะไปไขเพื่อจะไปเปิดประตูมักซัดในวันนั้นจะได้หยิบสิ่งความดีต่างๆที่เราออกไปที่เราปฏิบัติไว้ได้ออกมาใช้จ่ายในวันนั้น อยากจะเรียนว่า มันก็อาจจะเกิด มันอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้จ่ายในสิ่งนั้นก็ได้สิ่งที่เราพยายามสะสมไว้ อยากจะเรียนว่า สิ่งที่จะมาทำลายล้าง ความดีที่เราพยายามเก็บสะสมไปทั้งชีวิต ให้หมดไปเสียจากตัวของเราให้หมดไปเสียจากฟักชันของพวกเรา เรายังมีโอกาส ที่จะไปพบกับสิ่งนั้นได้ตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ ในสังคม ปัจจุบันนี้ พี่น้องที่เคารพ มีหะดีษอยู่บทหนึ่งท่านอบีฮุรอยเราะห์ได้เอามารายงาน และเป็นรายงานโดยอาบุคอรี เป็นหะดีษซอฮีห์ ก่อนนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวหะดีษบทนี้ว่า มันกานะตละฮูมุสลิมะตุนลิอาฮัดิน มินอิรดีฮิเอาชัย ท่านนบีบอกว่าใครก็ตาม ที่มันมีการซอลิม มีการโกงใครอีกคนหนึ่ง มีการโกงเพื่อนเขา มินอิรดีฮิ จากเกียรติยศของเพื่อน จากศักดิ์ศรีของเพื่อนเขานบีใจนำใจคำว่าโกง ซอลิมซอ คือเราไปริดรอนสิทธิของบุคคลคนอื่น ทำให้เขาเสื่อมเกียรติและทำให้เขาเสื่อมถึงศักดิ์ศรี จะเป็นโดยการวิพากษ์วิจารณ์ หรือจะเป็นโดยการพฤติกรรมการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่จะทำให้คนอื่นมันเสื่อมศักดิ์ศรีของเขาไป หรือที่เรียกง่ายๆว่า เพื่อต้องการที่ทำลายเครดิตของคนอื่น ถ้าใครมีพฤติกรรมเช่นนั้น ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส สิ่งที่เราพยายามเก็บออมรอมริบไปคงจะไม่อยู่กับเรา โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันนี้สังคมแบบนี้ และในฤดูกาลนี้ให้เราเรียกว่าฤดูกาลเลือกตั้ง วิพากษ์วิจารณ์ คนนั้นมันไม่ดีพะนั้น คนนี้มันไม่ดีพะนี้ นี่คือสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นอยู่ในสังคม ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อห้ามชัดๆอยู่แล้วบางคนยังแรงอยู่ลาว่าเอ๊ะ ไม่ใช่กูเอามันมานินทาเลยเพราะกูแรงเรื่องจริง อันนั้นแหละหัวนินทา อันนั้นแหละคือคำวิพากษ์วิจารณ์ ฉะนั้นสิ่งนี้นะมันจะสร้างซึ่งความขัดแย้งเกิดขึ้น ในหมู่สังคม ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่อาจจะนำไปสู่ความแตกแยก ซึ่งมันเป็นฟิตนะที่ยิ่งใหญ่เป็นฟิตนะที่ ใหญ่ในเรื่องของสังคม ฉันอยากจะเรียนเพื่อเป็นการย้ำเตือนกับพวกเราทุกๆคนว่า เราอย่าไปมองในข้อห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าไปมองว่าข้อห้ามในเรื่องของศาสนานั้นเป็นเรื่องปกติ อย่าไปมองพนันมันอันตราย ข้อห้ามมันก็คือข้อห้ามเรื่องศาสนามันก็ห้ามอยู่พนันและในทุกๆรูปแบบในทุกๆเรื่อง อย่าว่าเป็นการฤดูกาลฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลเลือกตั้งไว้วิพากษ์วิจารณ์ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้ เราพิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวเราเองตัดสินใจในตัวเราเองให้ได้ และเก็บไว้ในใจ อย่าไปแสดงออกมาทางคำพูดและอย่าไปแสดงออกในเรื่องในวิธีของการกระทำเพราะจะทำให้เสื่อมเกียรติของอีกฝ่าย เสื่อมศักดิ์ศรีอีกฝ่าย นั่นเป็นการสลิม เป็นการโกง ที่นบีบอก เอาชัยอินหรือว่าอะไรสักสิ่งหนึ่งเราไปโกงเขาโดยทรัพย์สินเงินทองเขา ไปเอากรรมสิทธิ์ของคนอื่นมาถือการมาถือปกครองโดยที่ไม่รับอนุญาตจากเจ้าของ ขณะเมื่อเป็นเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นท่านนบีบอกว่าฟันยะตะฮัลลัลตุ มินฮุมยอมะกอบลาอัลลายะกูนาดีนารุวะลาดิรฮัม ท่านนบีว่าถ้าว่ามึงมีพฤติกรรมเช่นนี้มึงจงรีบเร่งขอมาอับจากบุคคลคนนั้นจะตั้งในวันนี้เลย ในวันแต่ก่อนแต่ว่าก่อนแต่มึงจะไปถึงวันแต่เขาไม่ใช่เบี้ยใช่ทองเลยเพื่อเป็นการจัดการ รีบขอเสียขอมาอับเสีย และก็ตอบัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสีย ขอมาอับจากเจ้าของ ใครละเราวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้ ไม่มีอนุญาตให้วิพากษ์วิจารณ์ ทั้งๆที่ว่าเขาเสนอตัวว่าเป็นบุคคลสาธารณะนั่นแหละ เพราะเขาไม่ได้เจตนาเพื่อจะให้เรามาวิพากษ์วิจารณ์ ให้เรารีบจงขอมาอับเนี่ยครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับเราในเรื่องเงินเงินทองทองจะเอาไปใช้จ่ายให้เขาไม่ได้แล้ว หากว่าเราไม่มีการได้ขอมาอับจากเขาเช่นท่านนบีบอก อินกานะละฮู อามาลุนซอลิฮุนท่านนบีบอกว่าหากว่าท่านนั้น มีอามานที่ซอและ แปลว่าหากว่าท่านเป็นคนที่มันมีผลบุญอยู่ ติดตัวไปท่านพยายามสะสมไว้ อุคีซามินฮูเขาจะเอาจากส่วนดีของท่านนั่นแหละ บิกอดารินมัสกู เท่ากับจำนวน ที่เราไปโกงเขา เอาความดีของเราเอาผลบุญของเราไปมอบให้กับคนที่ เราโกง ผลบุญที่เราพยายามทำผลบุญที่เราพยายามสะสมแต่ผลบุญที่เราพยายามเก็บเกี่ยวอยู่จนความเหน็ดความเหนื่อยฟ้าฝนฟ้าแดด จะต้องโยกย้ายจากตัวของเราไปให้บุคคลคนที่เราวิพากษ์วิจารณ์อยู่หรือว่าคนที่เราไปริดรอนสิทธิเขา เอาไปให้คนอื่นจะได้ ผลบุญนะ วะอินลัมยะกุนฮัสนาตุน วะอินลัมยะกุนฮัสนาตุนและหากว่าท่านเนี่ยไม่เป็นคนที่ไม่มีความดีติดตัวไปเลยนะท่านตายไปก็ท่านไม่ได้สร้างความดีอะไรติดตัวไปเลย อุคิซามินไซยีอาติ อัลลอฮ์จะเอาจากความชั่วร้ายของบุคคลที่เราวิจารณ์อย่างนี้นะความเลวร้ายของเขานั้น มาให้กับเรา หากว่าเราไม่มีความดีได้ให้กับเขา เรื่องว่าความดีเราอาจจะมีเราตายไปเรามีความดีแต่ชดใช้ให้ค่าความชั่วที่เราทำให้กับเขานั้นไม่พอ อัลลอฮ์จะเอาความชั่วของบุคคลคนนู้นนั้น มามอบให้กับเรา อัลลอฮ์จะเอาความชั่วนั้นมามอบให้กับเราไม่ใช่ว่ามันจะยั่งอยู่เท่าใดแล้วก็ยั่งอยู่เท่านั้นดิ เป็นเรื่องที่เราต้องคุ้นคิดทุกๆคน เป็นเรื่องที่เราจะต้องโยกัน ด้วยความระมัดระวัง ตัวของเราเองระมัดระวังในสิ่งที่เรา ปรำปฏิบัติระมัดระวังในสิ่งที่เราปรำทำนี้ไว้ ให้ได้เผื่อได้ไปเราไม่ได้ใส่ใจด้วยตัวของเราเองนะ นี่เพื่อเป็นการเรียนย้ำเตือนกับพี่น้อง ฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมาก ไม่ต้องไปโอ้อวดว่าใครมันดีไม่ต้องไปโอ้อวดว่าใครมันเด่นว่าใครอะไรไม่ต้องแล้ว เราพิจารณาด้วยตัวพวกเราเองทุกคนแหละก็แล้วแต่ว่าใครคือเรารู้จักกันอยู่ต่างเพศ รู้จักกันอยู่ทุกคน แล้วว่าใครแต่ว่าเรามีความถนัดในการที่จะใช้เราถือว่าเขาจะสร้างความดีให้เขาได้แล้วก็เก็บไว้ในใจ ไม่ต้องไปเที่ยวเพลงพรายอะไรให้กับใครถึงเวลาก็เราก็ค่อยไปจัดการ นั่นคือหน้าที่ของพวกเราทุกคนในนามของสังคมหน้าที่ของพวกเราทุกคนในนามของการอยู่ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วมันก็จะเกิดการขัดแย้ง พอความขัดแย้งมันมาเข้าไปตัวเดียวมันจะเกิดความแตกแยก พอความแตกแยกมันเกิดขึ้นมาในสังคมนั่นคือฟิตนะห์นั่นคือความเลวร้ายที่ใหญ่ที่สุดของสังคม ที่จะนำความหายนะมาสู่พวกเรา ฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง เมื่อกระเตือนเมื่อขั้นตอนแรกกันเดียวแล้ว เราอย่าคิดง่ายๆอย่าคิดง่ายๆต่อคำสั่งห้ามหรือคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราจะเบี่ยงเบนที่เราจะเปลี่ยนแปลง ไม่ได้หมายความว่าเบอร์นี้มันเป็นฤดูกาลของการเลือกตั้งเรามีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้มันไม่ใช่ ที่อยากจะเรียนเพื่อเป็นการย้ำเตือนของกับพวกเราทุกคนให้เราได้มีโอกาสได้ดำเนินชีวิตไปกับในนามของศาสนาให้ไปอยู่ตลอดรอดฝั่งพวกเรา ตราบชั่วชีวิตของพวกเรา เราถูกปลูกฝังมาด้วยเรื่องของศาสนามาตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่แล้วคนในสังคมของพวกเรา ถูกปลูกฝังมาด้วยเรื่องของศาสนามาตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่ เราได้มีการรับรู้ เราได้มีการรับฟัง เราได้มีการอ่าน เราได้มีการสอนกันอยู่ตลอดเวลา มาตั้งแต่ รุ่นรุ่นก่อน ฉันอยากให้สิ่งเหล่านี้นะมันมาจบลงด้วย การกระทำ ในช่วงบั้นปลายของชีวิตของพวกเรา ขอให้เราทุกคนนะ ได้ไปด้วยฮุสนุลคอติมะห์ ให้ไปด้วยความดีในช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตให้ได้จบลงโดยความดี ก็ขอฝากพวกเราทุกๆคนไว้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลาศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินคุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม